รักทุกท่านนะครับ วันนี้เช้าๆเนี่ยผมจะพาพี่น้องมาดูเรื่องของ NASA ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Human Rights Watch นะครับเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็นอกจาก Human Rights Watch นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ NASA นะครับ เป็นของ NASA ซึ่ง ได้มา เชื่อมโยงนะครับกับ PI Blockchain เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่าง UN ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เข้ามา เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญตรงนี้นะครับ ก็อยากจะสื่อสาร เพื่อต้องการให้สมาชิกทุกท่านนะครับ ได้ศึกษา แล้วก็เข้า ไปเรียนรู้นะครับในข้อมูลในเชิงลึกนะครับ ซึ่ง ข้อมูลเชิงลึกตรงนี้นะครับ ก็อยู่ใน PI Blockchain นี่แหละนะครับ เพียงแต่ว่า เราเองอาจจะ ไม่ค่อยมีเวลาเนาะนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับ อย่าง NASA อย่างเงี้ยนะครับ เราก็กดเข้าไปเลย นะ เนี่ยครับก็จะเป็นข้อมูล NASA นะครับ แล้วทีนี้ข้อมูลตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะกดเข้าไปดู ได้เป็นช่วงๆนะครับเนี่ย นะครับ ก็จะมีเป็นบล็อก เป็นบล็อกแบบนี้นะครับ อย่างสมมุติว่าเรา จะเข้าไปดู Explorer ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ พอกดไปแล้วก็จะเป็นข้อมูลนะครับ เชิงลึกนะครับ จะเป็นรายละเอียดต่างๆ ก็อยู่ในนี้ นะครับ ก็ยังมี วิดีโอด้วยนะครับ เราสามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้ อันนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับ NASA นะครับ กดดูสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ
In all our exploration of the cosmos, we've only found one planet that sustains life. Home. Earth is beautiful, fragile, changing. Our scientific discoveries reveal a complex web, a system of systems. Down every thread we follow, we find new connections we did not expect. We have so much yet to discover, if we go looking for it. The next generation of Earth science begins today. An array of cutting-edge satellites.
เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับผมจะพา พี่น้องนะครับมาดูเรื่องของ SpassX นะครับ ซึ่งเป็น ฐานข้อมูลนะครับของ Elon Musk นะครับ ก็ได้มาเชื่อมที่ PI เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าข้อมูลค่อนข้างที่จะเยอะมาก เข้ามาดูนะครับของ SpaceX อันนี้เป็น SpaceX นะครับ SpaceX ของ Elon Musk นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปดูข้อมูลในเชิงลึก ในรายละเอียดต่างๆนะครับ จะมีข้อมูล โชว์มาแล้วนะครับ นี่คือ SpaceX เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเรานะครับสามารถที่จะกดเข้าไป ดูได้แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมอยากจะสื่อสาร ให้กับพี่น้องมวลสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ยัง ไม่ได้เข้ามาศึกษาเนาะเราสามารถที่จะเข้ามาศึกษา เชิงลึกได้นะครับ ที่ PI Blockchain เราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับ ตอนนี้กำลังอัปเดต ช่วงแต่ละช่วงนะครับ ก็จะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา อันนี้อยากจะให้พี่น้องดูสักนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นข้อมูลของ Elon Musk
So what I'm going to go through tonight is the overall sort of path to making life multiplanetary. So we're doing a lot of good things at SpaceX. I mean, Starlink is incredible, providing connectivity throughout the world, and also
อันนี้จะเป็นข้อมูลนะครับของ SpaceX Elon Musk นะครับสำหรับกับผมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ